เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอเริ่มให้พี่น้องเขาชี้แจงก่อนเลยว่า ในส่วนของอ่า คุณตำรวจเองอะค่ะ อยากตรงนี้อยากจะชี้แจงอะไรบ้างอะ
วันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะตามเข้าไปในห้องน้ำหรือว่าตามมาจากที่ไหนนะครับ เอ่อเรื่องเริ่มแรกเลยก็ ผมพักคอยอยู่ที่สโมสรตำรวจครับจะขับรถมารับเพื่อนที่สน.พหลโยธินเกิดการปวดท้องก็เลยจะแวะเข้าปั๊มด้วยความที่ว่าผมพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ได้เคยเข้าปั๊มนี้มาก่อนนะครับก็เลยเข้าห้องน้ำผิดแล้วก็เดินเล่นมือถือไปด้วยไม่ทันได้สังเกตนะครับเรื่องนี้ผมขอโทษด้วยจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ แล้วก็พอเข้าไปเราก็ได้ยินเสียง ที่คุณหมิวพูดมาแล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นปรากฏภาพตามคลิปขึ้นมานะครับคือวันนั้นผมตกใจครับผมตกตกใจแล้วก็ด้วยความที่ว่า พักผ่อนน้อยมันก็เลยไม่มีสติที่จะทำอะไรครับแล้วก็ทาง ผู้บังคับบัญชาก็ได้เร่งรัดให้มาตรงจุดนี้ด้วยก็กลัวจะโดนตำหนิด้วยครับผม
คือวันนั้นคือหมายความว่ายังไงคะพักผ่อนน้อยคือ
คือวันนั้นผม
ทำงานหนักมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเหรอคะ
ใช่ครับตอนนั้นผมก็ทำงานหนักเลิกสี่ทุ่มครับแล้วก็วันนั้นก็เข้าเวรตั้งแต่ตีห้าแล้วก็มีคำสั่งเขาออกมาอีกครับ
ทำ
เข้าเวรตั้งแต่ตีห้าคือ คือทำงานจราจรครับตื่น
ค่ะ
จากที่บ้านครับมาที่ถึงสนตีห้าครึ่ง ครับแล้วก็ทำงานตั้งแต่ตีห้าครึ่งนั่นแหละครับจนถึงออกเวรที่เราเจอกันตรงนู้นครับห้าทุ่มครับ
แต่สิ่งที่หมิวสังเกตคือ เข้าห้องน้ำปุ๊บ เอ่อประตูยังไม่ได้ล็อกกลอนก็ยังไม่ได้ล็อกแล้วก็ยังไม่มีเสียงของการทำธุระใดๆทั้งสิ้นไม่มีเสียงของการถอดกางเกงหรือว่าเสียงของการทำธุระใดๆทั้งสิ้นอันนี้เพียวจะอธิบายให้หมิวฟังว่ายังไงดีคะ
ที่ผมรู้สึกตัวเองนะครับผมก็เดินเข้าไปแล้วผมก็ยืนแล้วผมก็ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยแล้วผมก็ได้ยินเสียงคุณหมิวครับ
แต่ว่าโดยปกติวิสัยคนที่ปวดท้องเข้าไปมากๆเนี่ยมันก็ต้องรีบเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ก็วันนั้นถ้าผมที่ได้ผมได้แจ้งไปแล้วผมพักผ่อนน้อยจริงๆครับก็เลยเกิดอาการเบลอหรือว่ามึนงงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นคำที่เราคุยกันแล้วหมิวยังรู้สึกว่ายังมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวหมิวจะไม่ปักใจและยังจะยังไม่ตัดสินใดๆทั้งสิ้นน้องตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นะคะแต่ว่าเหตุการณ์สุดวิสัยแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ทางเพียวก็บอกว่าเอ่อไม่เคยเดินทางมาอยู่แถวนี้ถูกไหมคะ
เบลอนั่นแหละครับก็ที่บอกไปก็ไม่ได้ ยังไม่รู้ตัวเลยครับก็ถ้าที่จำความได้ก็มีที่ผมเล่าไปเบื้องต้นแค่นั้นครับ ครับ
เบื้องต้นคือตอนนี้ยังไงคะหมิวยังต้องรอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ตอนนี้หมิวฝากทางพี่ตำรวจดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งอะค่ะตรงที่เป็นมุมที่จอดรถ ของหมิวว่ารถที่มาจอดข้างๆหมิวเป็นเป็นรถอะไรคือถ้าเป็นรถ คันอื่นๆที่ไม่ใช่รถตำรวจโอเคอันนั้นก็มีเหตุที่จะทำให้หมิวเชื่อใจได้ว่า เอ่อน้องเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าห้องน้ำหญิงจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากล้องตรงนั้นตรงในร้านกาแฟค่ะจับภาพว่าตรงนั้นเป็นเป็นรถตำรวจมาจอดข้างๆหมิว แล้วถ้าเกิดหมิวเดินเข้าห้องน้ำไปแล้วเขาถอยรถไปจอดอีกที่อีกที่หนึ่งซึ่งเพียวยืนยันว่าเพียวไม่ได้ทำแบบนั้น
ครับ
ก็ถือว่า เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะที่จะตามอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นรถตำรวจก็แสดงว่าเขามีเจตนาที่จะตามอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าต้องรอแค่คลิปกล้องวงจรปิดมา
ใช่ค่ะแต่ก็เพียวก็ก็บอกว่ามั่นใจมากว่าไม่ได้ตามมาจากไหนถูกไหมคะแล้วก็
ครับผม ครับครับไม่ได้ตามจากไหนเลยครับ
ค่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่ามีเจตนาที่จะแค่เข้าห้องน้ำ
ครับ
แค่นั้นแล้วก็ไม่ทันได้มอง เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการโซเชียลมีเดียเป็นนานไปสักนิดนึงทั้งๆที่กำลังปวดท้องอยู่มากๆ แค่นั้นเอง
จริงๆเพียวทราบไหมทราบไหมครับว่าเขาเป็นดาราครับ
อืม
ไม่ทราบครับ
วันนั้นหมิวใส่เสื้อเหมือนคอกระเช้าอะค่ะ กางเกงขายาว แล้วก็ใส่ผ้าคาดปาก แล้วก็ใส่แว่น
ทางตำรวจยืนยันไหมฮะว่าไม่ได้รับคำสั่งจากทางการเมืองให้ติดตาม
ไม่ได้รับครับ ไม่ได้รับ
ชี้แจงประเด็นนี้หน่อยฮะ
ไม่ได้รับคำสั่งจากใครเลยครับแค่นั้นเองครับ
ยังมีอยู่ได้ถามตำรวจไหมครับว่าทำไมเรามาแจ้งความวันที่เจ็ดแล้วทำไมมันไม่คืบหน้าครับ
พอได้รับเรื่องหรือว่าเรื่องมันเป็นประเด็นขึ้นมา อาจจะทำให้ได้ได้เห็นมั้งคะ แล้วก็อาจจะทำให้ได้ดำเนินการได้เร็วขึ้น จริง ๆ ตอนนี้เบื้องต้นน่ะนะคะ เท่าที่เท่าที่เราได้คุยกันแล้วนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมิวตีความไว้ก่อนเลยว่าเขาน้องไม่ได้เจตนา เพราะว่าหนึ่งคือโอเคเขาไม่ได้เป็นตำรวจในพื้นที่นี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกที่หมิวเข้าใจเนี่ยคิดว่าเป็นตำรวจในพื้นที่นี้ แต่ว่าน้องก็บอกว่าเป็นตำรวจในพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆซึ่งหัวหน้าสังกัดหัวหน้างานของน้อง ก็รีบโทรมาติดต่อประสานงาน แล้วก็แสดงความรับผิดชอบแล้วนะคะ แล้วก็อันดับสองคือหลักฐาน ในการที่จะเอาผิด ตอนนี้ตำรวจก็บอกหมิวว่าถ้าเข้าข่ายอนาจารไหมก็ยังไม่มี เพราะว่าการเข้าข่ายอนาจารคือต้องเห็นว่าเขายกมือถือขึ้นมาถ่าย หรือว่าชะโงกหัวเข้ามาในห้องน้ำของหมิว ซึ่งหมิวก็ต้องบอกตามตรงเรียนตามตรงว่าหมิวไม่ปรักปรำอยู่แล้วนะคะหมิวเห็นแค่น้องโผล่หัวขึ้นมา ไม่ได้มีการชะโงกหัวเข้ามา เราคุยกันด้วยความจริงนะคะ คือถ้าผิดจริงก็ว่าไปตามผิด แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำหมิวก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะคะหมิวเห็นแค่เขาชะโงกหัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่ามันยังไม่เข้าข่ายอนาจารแล้วก็มือถือ เรื่องรูปที่อยู่ในมือถือ มันก็ยังไม่มี เพราะเขาก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ถ่าย ซึ่งหมิวก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะยังไม่ได้ถ่ายแน่นอน เพราะว่าหมิวยืนสังเกตการณ์ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าจะทำได้ตอนนี้ก็คือเป็นความผิดเรื่องของการทำให้ตกใจ ซึ่งเป็นความผิดลหุโทษ ถามว่าจะทำให้เป็นคดีความต่อไปไหม อันนี้ก็ต้องดูตามหลักฐาน หมิวก็ไม่รู้เรื่องของข้อกฎหมายอะค่ะ ก็ต้องดูพี่ตำรวจเขาจะประสานงานให้ต่อยังไง
เมินว่ามีความพยายามในการที่จะช่วยกันของตำรวจไหม
เพียวว่าไงคะ เขาถามว่ามีความพยายามที่จะช่วยกันของตำรวจไหมคะ
ก็ถามคุณหมิวครับ
พี่ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ากระบวนการทำงานของเขาเป็นยังไง พี่ก็เป็นแค่ เป็นแค่ เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งอะค่ะ ที่มีเรื่องมาแล้วมาร้องทุกข์ เพราะว่าคนที่รู้กฎหมายแล้วก็รู้ขั้นตอนการทำงานได้ดีกว่า ก็คือคนที่เป็นตำรวจถูกไหมคะ
อืม
ถ้าผลสอบสวนออกมาเป็นยังไงเรายอมรับผิดตามผลสอบสวนไหมคะ
ครับ
จะมีการแบบว่าให้ทางผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ไหมเรายืนยันไปเลยว่าเราพร้อมยอมรับผิด
ไม่มี ไม่มีครับผมยอมรับผิดทุกกรณีทุก
อืม
นี่นะครับ ทั้งโทษทางอาญาและวินัยยอมรับผิดหมดครับ ถ้ามีถ้าเกิดผลสอบสวนออกมาว่าผมผิดครับ
ค่ะ
อืม
แต่ทางเบื้องต้นก็ต้องต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าจะไม่หมิวจะไม่มีการฟันธงใดๆทั้งสิ้นว่าน้องมีความผิดหรือไม่มีความผิด เพราะว่าตอนนี้ เรื่องของเรื่องของพยานเรื่องของเอกสารทุกอย่าง หรือว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้ชี้นำว่าน้อง มีเจตนาหรือมีความตั้งใจ เพราะฉะนั้นอยากให้อยากให้ทุกคนลองชั่งน้ำหนักกันก่อนค่ะ ตอนนี้อยากให้โฟกัสเรื่องของการทำงานการดำเนินคดีการตามคดีนี้ของหมิวมากกว่าค่ะ
เดียวถามอีกนิดนึงชี้แจงหน่อยทำไมถึงโผล่หัวไปเจอน้องเขาเพราะยืนบนสุขภัณฑ์หรือเปล่าเราขึ้นไปยืนบนผิดปกติ
ยืนครับเพราะว่ามันเป็นยกสูงขึ้นมาครับสุขภัณฑ์ มันไม่ใช่ว่าเดินลาดไปเหมือนปกตินะครับ ห้องน้ำมันเป็น
ส่วนสูงของเราเนี่ยไม่ได้เป็นความพยายามจะปีนป่ายขึ้นไปยืนไปพื้นตรงนั้นปกติ
ส้วมซึมยกสูงขึ้นมา เปล่าครับ แค่ยืนก็เห็นแล้วครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้ายืนมันจะมันน่าจะประมาณนี้ครับมันน่าจะเห็น
ก็คือพอดีกับฉากกั้น
ครับ
ใช่แต่ว่าหมิวอะยืนแล้วหมิวเอาตัวเองพิงไปข้างหลังหมิวไม่ได้ชะโงกไปข้างหน้าเพราะหมิวกลัวโดนจิกหัว
กั้นใช่ไหม ชะโง
อืม
ที่ตำรวจยืนยันว่าว่าไม่ได้ใช้มือถือมาบันทึกอะไร
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ใช้ครับ
และยินดีให้ตรวจสอบ
ให้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ครับ
ไม่มีการลบหรือว่า
อืม
ไม่มีครับผม
มีตัว
เห็นหลังจากเกิดเหตุที่ออกมาจากห้องน้ำตอนนั้นเราตกใจจนขับรถชนของรถประชาชนตรงนั้นเราจะให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะ
อืม
อ่าเหตุการณ์วันนั้นที่ขับรถชนใช่ไหมครับตกใจจนขับรถชน ก็ตอนนี้ กำลังดำเนินการติดต่อไปที่ผู้เสียหายอยู่นะครับกำลังชดใช้อยู่ครับผม
ก็ตอนที่คุยกัน ในส่วนตัวนะคะ น้องก็ยอมรับว่าวันนั้นน้องค่อนข้างทำงานหนัก และเบลอจริงๆ แล้วก็เลยไม่ได้มีสติพอที่จะจัดการกับเอ่อวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น สองคือหมิวเสียงดังแล้วหมิวมีอาวุธอยู่ในมือแล้วเขาก็บอกว่าเขากลัว เราก็เลยรีบที่จะขับรถออกไปก่อน แล้วก็ไม่ได้รายงานผู้บังคับบัญชาของเขาด้วย ก็ทิ้งไปจน เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะก็เลยเพิ่งได้ไปบอกให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบค่ะ
คาดว่าเราจะได้เข้ามาดูคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อไหร่ครับ
อะไรนะคะ
คลิปกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
เอ่อที่ที่ว่าที่ว่าจะเป็นรถคันไหนมาจอดน่ะเหรอคะตอนนี้ตำรวจให้ให้ให้ประสานงานอยู่อะค่ะเห็นบอกว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าเร็วสุดนะคะ
ที่เราอยากดูอะครับ กลัวว่ามันยังอยู่ไหมครับเพราะว่ามันนานมาแล้วหกวันที่หก
ก็ หมิวว่าคงไม่เกินความสามารถของของพี่ๆตำรวจนะคะถ้าจะตามจริงๆ
อืมวันนี้จะที่ได้การพูดคุยเนาะแล้วขอโทษสบายใจ
สบายใจ
ค่ะ
ไงบ้าง
เอาจริงๆนะคะที่ได้ได้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยหมิวค่อนข้างเห็นใจเพียวด้วยนะคะหนึ่งคือการทำงานที่มันโอเวอร์โหลดเกินไปมันก็ส่งผลให้มันมีมันมีมันมีผลต่อสุขภาพแล้วก็มีผลต่อสติของน้องด้วย นะคะอันนี้คือมันเป็นเรื่องของการ